ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า
ถ้วยร้อน ร้อนได้ทุกที่ ไม่ต้องเติมน้ำร้อน That's Spirit ทำเต็มที่ นี่แหละสปิริต
จากกัน
ปลายทางความหวังของหนุ่มเหนือผู้พลัดถิ่นมาถึงแล้วค่ะ การรอคอย สามสิบ กว่าปีที่จะได้เจอกับแม่อีกครั้ง ยังไม่สายเกินไป วันนี้พี่เก่งเดินทางจากมุกดาหารมาหาอีเต้ยอีจันที่กรุงเทพ ด้วยแววตาแห่งความคิดถึงอันเต็มเปี่ยม เพื่อมาหาแม่ที่พลัดพรากละค่ะ
เอา
<laughs> ยังไม่เปิดให้บริการ
ทำไมล่ะ คุณแม่
หรือว่า เอาแล้วไอ้เก่ง
<laughs> เก็บว่าตันเก็บโทรศัพท์เก็บแบตหมดเหรอ
อ้าว
ไม่มีเลขหมายนะ
อ๋อจะได้ก็ตามนั่นนะนะไอ้นะ
ไปเจอกับเจอนะครับ
เออก็ป้ากับป้าป้ากับป้า
แม่น
อ้าว ล่าสุดติดต่อแม่ไม่ได้ งานนี้ระหว่างเซอร์ไพรส์แม่กับโดนแม่เซอร์ไพรส์ อันไหนจะเป็นสิ่งที่เรากำลังจะเจอนะคะ
ตอนนี้รู้สึกไง
ตื่นเต้นครับ <laughs> ตื่นเต้น
เดินทางจากบ้านอีจันไม่นาน เราก็มาถึงบ้านแม่แล้วล่ะค่ะ โชคดีที่มาถึงแล้วเจอแม่พอดีนะคะ ระหว่างที่รอความหวังมาถึง แม่เองก็ยังใช้ชีวิตเหมือนที่เคยทำ พร้อมกับนับวันรอที่จะได้เจอลูกชายด้วยล่ะค่ะ
นี่ไงบ้านคุณแม่เนี่ย
อ๋อ
โอ้โหแม่อยู่ตรงนี้ ฮะแม่อยู่ตรงนี้ คัดแยกขยะอยู่เลย
เอาแกมาเห็นแกเนาะเอาเดี๋ยวแกเอา
สวัสดีครับ ไม่เห็นรับสายเลย
อ้าวป้าเนี่ยคัดของ
คัดของอยู่มันโทรไม่ติดอ่ะ โทรไม่ติด โทรหาฝากไม่หมายเลขนี้ไม่เปิดใช้บริการอ่ะ
เปิดค่ะเปิดอยู่
เปิดอยู่เหรอ
จ้าเดี๋ยวลองโทรดูสิ
โทรหาแม่ไม่ติดก็เลยยังไม่พาลูกชายมา
เอา หนูลองโทรใหม่
โทรศัพท์เต้ยอยู่บนรถนั่นน่ะ
เอา
ถ้ามันไม่ติดแล้วทำไงอ่ะ ลูกชายไม่ได้มาทำไงอ่ะ
โอ้
<laughs> อยู่บนรถอะไม่ได้มาตอนเนี้ย ยังไม่ได้มาอยู่กับเต้ยตรงเนี้ย แต่อยู่บนรถ
อ้าวทำไมไม่ลงมาล่ะ
อ่ะเขารอให้เต้ยมาเซอร์ไพรส์แม่ก่อนไง
พูดจริงหรือเปล่า
พูดจริง รอลูกชายอยู่หรือเปล่า
รออยู่
เดี๋ยวอยากเจอยังอ่ะ
อยากเจอ
อยากเจอแล้วรอแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวไปพาเขามาก่อนนะ โอเค โอเค
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล
คุณแม่ก็เซอร์ไพรส์เก่งจริงๆ ทั้งเบอร์โทรที่โทรไม่ติด ทั้งการพบเจอลูกชายวันนี้ สามีปัจจุบันก็ยังไม่รู้ แต่ยังโชคดีนะคะ ที่สามีของแม่เข้าใจ เมื่อสถานการณ์ไม่มีอะไรติดขัด ก็ถึงเวลาปล่อยคิวคนสำคัญแล้วล่ะค่ะ
เข้ามาลูก คิดถึงแม่ไหม
ครับผมคิดถึงครับ
คิดถึงไหม
หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจที่มี
มาตามหาพ่อคิดถึงไงครับ
แม่ก็คิดถึงแต่แม่จะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แต่แม่ไปไม่ได้เพราะมันใช้ค่ารถเยอะไปเชียงใหม่อ่ะ
ครับผม
แล้วไปคนเดียวก็ไปไม่ได้ต้องไป พาคนอื่นไปด้วย
ครับ
อบอุ่นจริงๆค่ะ ในวันที่พี่เก่งได้เจอแม่ ก็ยังมีอีกหลายคนที่คงรอวันนี้เหมือนกัน รวมถึงคุณยายที่เคยเลี้ยงหลานคนนี้มากับมือด้วยนะคะ
ใช่มันก็
โอ้ใครมาใครมาคุณย่าเหรอ
ใครครับ
โอ้
ใช่เนี่ยแหละเนี่ยยาอันเนี้ยยา
ย
อันนี้ยาช่วย
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้ยนั่งเลย
โอ
สวัส้ดีครับสวัสดีครับ
ยเจอตั้งแต่ตอนนั้นนานแล้ว
ครับผมอืมยังแข็งแรงไหมครับ ยายแข็งแรงไหม
ไม่เจอ
<laughs> โอ้ไม่เชื่อก็แข็งแรงนั่งข้างบนข้างนั่งบนข้างล่างปวดขาตอนนั้นเป็นไร
ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ย่านั่งข้างบนก็มีจ้ะนั่งข้างบน
เดี๋ยวเออเออปวดขาครับผม
ยาย
ครับ
อืม
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยก็ทำงานมา
ทำงานมาทำอะไรมาจ๊ะ
โอ้ทำอะไรครับคัด
คัดของ
อ๋อคัดของอ๋อ
คัดของ โอ้แข็งแรงอะเนี่ยนี่ยังทำงานได้อยู่เลยนี่
ได้ได้ครับ
ได้ได้
โอ้เก่งมากเก่งมาก
เดี๋ยวจะทำโชว์ยายบอกใช่ไหม
ดีใจไหมนี่เจอหลานนี่
แค่ยังยังคาอยู่
อืม
ยิ้มอนันต์เหรอ ยิ้มอนันต์แปลว่ายิ้มยิ่งใหญ่อย่างงี้ปะไหนยิ้มยิ่งใหญ่ให้ดูหน่อยสิ ยิ้มยิ่งใหญ่ยิ้มใหญ่
ไม่มีฟันอ่ะ
ไม่ได้ฟันแล้ว เจอกันครบหมดแล้วนะครับ
ใช่ใช่
ผมว่าให้ผมไปหาก็ได้ตอนแรกนะไม่ต้องเดิน
เออนะ
ใช่ครับ น่ะเห็นไหมผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
อ๋อบ้านที่ บ้านพี่นพดลนะเดี๋ยวใช่ไหม
ได้เออได้
<laughs> ผมบอกแล้ว
ไกลอยู่นะ
มาได้
ครับ
ชาตินี้จะไม่เจอแล้ว
เจอ
แล้วจะเจอกันเรื่อยๆเลย
เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆเพียง
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้าปีสิบปีมาเจอ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมมีโอกาสผมจะมา
มาถูกแล้วนี่นะ
มาถูกครับเพราะผมปักหมุดอะไรมาหมดแล้ว ไม่ไม่มีปัญหามันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนโอ้ หาติดต่อกันลำบากมันไม่เหมือนสมัยนี้ครับ
ใช่
พี่เก่ง
ครับ
วันนี้เจอคุณแม่เนี่ยมันตอบคำถามข้อไหนเหรอ
มันตอบคำถามว่า เราไม่ต้อง ค้นหาอะไรอีกแล้วในชีวิตเนี่ยครับ มันก็จะมีปมอ่ะ ทุกคนจะมีปมในใจทุกคนนะครับปมว่า ครอบครัวถ้าถ้าคนที่มีครบสมบูรณ์แล้วไม่มีอะไรให้คิดอยู่แล้วครับจะไม่คิดถึงเรื่องอื่นแล้ว แต่ถ้ามีอะไรสักอย่างที่มันเป็นปมที่ต้องให้คิดถึงอ่ะ อย่างนี้คือถึงแม้ว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วก็ติดต่อได้อะไรได้มีโอกาสเรามาหาได้ปมในเรื่องเนี้ยมันจะ มันจะไม่มีแล้วมันจะหายไป อนาคตยังไงไม่รู้ อย่างน้อยๆที่รู้คือเรามีแม่ โอกาสข้างหน้าเราโอกาสมาหาแม่มาเยี่ยมแม่ คือยังยังมีแม่ครับคือยังมีแม่ครับเข้าใจไหมครับก็ยังมีแม่นะล่ะเออเราตามหาเพื่ออะไรเราอาจจะเป็นคำตอบของเราเองที่เราเราเข้าใจอ๋อเราเจอแล้วความสุขมันเกิดเพราะเราเจอแล้วไงครับ แต่คนอื่นอาจจะไม่อาจจะคือความเข้าใจอะความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันความสุขของผมคืออย่างน้อยผม
เราก็ต้องคิดว่าไปตามทำไม
ใช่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 
เมื่อเขาไปแล้ว
ใช่เราก็เออเราก็อยู่ดีเราก็อยู่สบายเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็ อันนั้นก็คือคนที่คบไงคนที่ขาดคนที่ต้องการ คนที่โหยหามันมันก็จะมีอยู่อยู่ในใจอ่ะอาจจะ มันจะผุดขึ้นมาตอนไหนแค่นั้นเอง
หัวใจของพี่เก่งวันนี้แม้จะไม่ได้ขาด แต่ก็ยังมีหนึ่งช่องว่างที่เขาเก็บไว้รอวันนี้เสมอ ความอบอุ่นของครอบครัว ความอบอุ่นของกอดแม่ และความทรงจำที่ค้างคาอยู่กว่า สามสิบ ปี ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง อีเต้ยอีจันยินดีกับพี่เก่งและคุณแม่ด้วยนะคะ
เอาน้ำปลาเมกาเชฟมาให้คุณแม่จ้ะ อ๋อคุณพ่อสวัสดีครับ รบกวน รบกวนอีกวันหนึ่งนะ
ไม่เป็นไร
เอาของมาให้ นี่ เบียร์ <laughs> อะไรนะ
เรียน
เบียร์ น้ำปลาเมกาเชฟครับ
คุณค่ะ
อันนี้เขาฝากมาให้ แต่ถ้าลูกชายมาหานี่ปรุงกับข้าวนี่ใส่น้ำปลาเมกาเชฟให้เขากินเนี่ยน่าจะได้อร่อยอร่อยนะ
ครับ
พี่เก่ง
ครับผม
<laughs> เต้ยมากลับมาหาคุณแม่อีกรอบนึง อันนี้วันนี้เต้ยกลับมาอีกรอบนึงเอาอันนี้น้ำปลาเมกาเชฟมาให้คุณแม่
อ๋อครับผม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่เก่งมาเยี่ยมคุณแม่เดี๋ยวให้คุณแม่ปรุงอาหารแล้วก็ใส่น้ำปลาเมกาเชฟไปด้วยนะจะได้อร่อยอร่อยนะ
ใช่ครับเป็นน้ำปลาแท้ไม่กระเชฟ
ใช่ใช่เออเลย
ขวดขวดทรงสวยๆหน่อยขวดขวดทรงสวยๆครับ
ใช่นี่ลูกค้าชอบใจเลยทีเนี้ย
นะฮะ ก็ใช้อยู่ครับ
<laughs> โอเคครับแล้วมาเยี่ยมคุณแม่อีกทีเมื่อไหร่
อ่าเดี๋ยวต้องรอช่วงเทศกาลพวกนี้ให้มันซาซาลงก่อนครับ
อ๋อโอเคได้เลยได้เลยโอเคได้เลยครับพี่เก่งยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับไม่คุยกับคุณแม่อะคุยกับคุณแม่นะ
คุยแล้วเมื่อเช้า
โอเค
ทำ
ตอนเช้าก็คุยครับผม
ทำอะไรอยู่น่ะ
อ๋อตอนนี้เหรอครับตอนนี้มันมีงานไอ้งานไอ้ขาวดำไง
ทำงานไปนะทำงานไป
ช่วงช่วงงาน ครับผมครับผมกินข้าวยังแม่
กินแล้ว
ครับผมเดี๋ยวจะรอช่วยงานครับเดี๋ยวรอเขาเคลื่อนพิธีอะไรก็ไปช่วยเก็บโต๊ะเก็บเต็นท์เขาครับ
<laughs>
จ้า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 
ครับผม
ตามสบายตามสบาย
ครับ
<laughs>
happy ไหม happy นะ
แฮปปี้
โอเค ลาเลย
จ้า
สวัสดีครับพ่อสวัสดีนะครับ
ดีนะ
อ่าโอเค ครับผมเนี่ยถ้าทำกับข้าวนี่ส่งไปให้ที่ออฟฟิศอีจันด้วยนะ
สวัสดีจ้า
<laughs> บ๊ายบายลูกเพจหน่อยเร็วบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อยเออ
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงเธอไม่รู้อยู่ไหน ตื่นก็เพ้อหลับก็ฝัน ใจมันสั่นระรัว ใจฉันมันยังพันผูเหมือนวัวพันหลัก ชักเชือกอยู่เช้าเย็น
Amarin Tiwi.